สวนพริกในกระถางครับ นี่ครับ สวนพริกนะครับใส่กระถาง ทั้งออกดอกครับ งามครับ หลายเลยครับบักพริกนี่ครับ บ่มีแต่อยู่นี่นะครับ ครับฝั่งทางนี้นะครับ ปลูกริมกำแพงนะครับเป็นต้นกล้วยนะครับ แล้วก็ใต้ต้นกล้วยก็จะปลูกพริกนะครับปลูกพริก นะครับต้นบักพริกครับอยู่ใต้ต้นกล้วย ครับพูนครับ นะครับงามอยู่ครับต้นพริกก็งามงาม นะครับก็อาศัยห่มต้นกล้วยนะครับ อาศัยห่มต้นกล้วยมันก็จะงามมีผักอีตูพร้อมนะครับเป็นหย่อมๆนะครับ กระปลูกเพราะว่ามันใบกล้วยมันจะคุ้มใบนะครับอันต้นกล้วยนี่มันเตี้ยเพราะว่าตัดนะครับ ตัดไปพร้อมนะครับ ขึ้นสูง ครับอันนี้ก็เป็นผักอีตูนะครับ ผักอีตูกับต้นพริกหลายครับต้นพริกมีหลายหลาย อันนี้เป็นผักหอมครับ ปลูกนาฮ้อนก็ต้องปลูกใต้ร่มจังซี่แหละครับเพื่อที่มันจะ กินหน่วยได้นะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดฮอกไกโดนะครับ ข้าวโพดฮอกไกโดกินดิบนะครับ ครับ ใกล้แล้วครับ ออกดอกแล้วครับ กำลังสิมีฝักแล้วครับ ครับกำลังสิมีฝักแล้ว ครับ ทางนี้ก็เป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ ทดลองปลูกเบิ่งซื่อๆครับบ่งามหรอกครับ บ่งามปานใดเพราะอากาศมันร้อนนะครับ ต้องปลูกหน้าหนาวจั่งสิงามครับ อันนี้ก็เป็นบักถั่วฝักยาวนะครับ ปลูกบ่หลายกันครับ3แถว นะครับแค่อยากลองปลูกเบิ่งนะครับเฮ็ดให้มันดกๆครับเฮ็ดหน่วยมันยาวๆนะครับด้วยน้ำหมักชีวภาพของเรานะครับบ่รู้ว่า มันจะได้ผลส่ำใดนะครับแต่ว่าก็ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆนะครับ กำลังขึ้นกำลังงามครับ อันนี้ก็เป็นแตงโมไร้เมล็ดนะครับ อันนี้ก็ลองปลูกเบิ่งซื่อๆนะครับมีหลายรุ่นนะครับอันนี้รุ่นนี้อาจสิใหญ่แน่นะครับ อันนี้ก็สิ อันนี้เป็นตอร์ปิโดนะครับ ก็ที่จะผสมพันธุ์นะครับกับแตงโมไร้เมล็ด ครับจะมี สับๆกันไปต้นน้อยต้นใหญ่ครับลองปลูกเบิ่ง ครับ อันนี้ก็เป็นไร่เมล็ดเช่นกันครับ2แถวนี้ครับ ตอนเพาะกล้าต้นมันยาวโพดครับ มันก็เลย เป็นจั่งซี้แหละครับ ครับ